บาเลตโคตรเอาอะ
Taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak.
สนี้นะครับแหมก็ต้องขอบคุณนะแคทเธอรีนมากๆเลยนะเออหรือครูแคทนั่นเองนะครับแหมขอบคุณมากๆเลยนะที่มาคอมเมนต์นะครับ ให้ผมได้มีคอนเทนต์นะครับ <laughs> ให้เมนได้มีคอนเทนต์นะครับคือนะครับเนื่องจากว่านะครับคอมเมนต์นี่นะเขาพูดถึงเอ่อปืน เอ พี เก้า นะครับในคลังแสงนะครับผมซึ่งคือปืนมันนิ่งนะครับก็ดีเลยคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมเนี่ยแนะนำปืนดีๆที่มีขายอยู่ในคลังแสงเนี่ยที่แบบว่าคนไม่ค่อยเล่น หรือเรียกได้ว่าปัจจุบันไม่เห็นคนเล่นเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้คือเขาไม่ค่อยเล่นกันนะเนาะปืนแบบพวกปืนที่มันขายอยู่ในคลังแบบนอนคลังยาวๆนะครับ ซึ่งปืนในคลังแสงเนี่ยมันก็เยอะมากๆเลยจากที่ดูใช่ไหมแต่ว่ามันก็มีปืนที่แบบว่ามันดีเยี่ยมที่แบบว่าเล่นจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้แพ้ปืนสมัยใหม่เลยนะครับนี่ก็คือ เอ พี เก้า ครับปืนตัวนี้เนี่ยผมเคยทำคลิปเล่นมันหลายรอบอยู่นะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้พูดถึงมันอีกเลยนะครับปืน เอ พี เก้า เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่ามันใช้แค่ในการซื้อนะครับไม่ถาวรแต่ แต่ปืนมันนิ่งมากนะครับผมปืนมันนิ่งมากจริงๆนะครับเดี๋ยวคลิปเนี้ยผมจะเล่นให้คนดูได้ดูกันนะครับเดี๋ยวจะแนะนำไปทีละสเต็ปเนาะก็คือวิธีการเล่นของมันแล้วก็ ควรจะใส่ฉายาอะไรและไอเทมอะไรนะครับผมอ่าแต่ผมก็จะบอกก่อนนะครับว่า เอ พี เก้า เนี่ยมันมีอยู่สองตัวนะครับระหว่างตัว ดั้งเดิมกับตัว ซีรีส์ X มัดนะครับตัวย้อมสีนั่นเองนะครับผมซึ่งสเปคเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะครับก็คือไอตัวสีฟ้าเนี่ยมันจะดีกว่านะครับอ่าตัวสีฟ้ามันจะดีกว่าเห็นไหม คือแน่นอนนะครับว่า คือตัวย้อมสีเนี่ยมันต้องดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่ามันมีการปรับ stat นะครับแต่ว่าตัว เอ พี เก้า ธรรมดาของมันเนี่ยก็ดีอยู่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะคือปืนมันนิ่งมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะลอง นี่ครับเดี๋ยวใส่ฉายาแบบว่าเป็นคือไม่ใส่ควบคุมแรงถีบนะให้ดูก่อนนะครับอ่ะถอดหน้ากากก่อนแล้วกันนะครับหัวกระสุนอ่ะลองถอดดูนะครับ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะครับ ลองยิงกำแพงให้คนดูได้ดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไง อ่ะปืนมันนิ่งเอ้ยผมลืมเปิดเปิดเอฟเฟกต์แล้วก็สุดเลย อันนี้คือคลิกย้ำๆนะครับ อันนี้คือคลิกย้ำๆนะครับเห็นไหมปืนนิ่งป่ะ นี่คือคลิกย้ำๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคลิกซ้ายค้างล่ะ ปืนมันส่ายออกข้างๆหมดเลยเว้ยมันไม่ได้ดีดขึ้น เออนะครับคือปืนมันแบบว่า โอ้นี่หน้าเด้งนะครับคือปืนมันนิ่งจริงนะครับแล้วเวลาคลิกซ้ายค้างเนี่ยมันออกข้างๆหมดเลยแต่ข้อเสียของมันก็คือ ผมรู้สึกว่าไอ้ปืนตัวเนี้ยนะครับแน่นอนแหละตามสเปคมัน คือปืนมันเนี่ย ส่วนมากเวลาจะยิงหัวเนี่ยโอกาสที่แบบว่า หมวกเนี่ยมันจะเด้งเนี่ยสูงมากครับหมวกมันเด้งสูงมากจริงๆนะครับ แต่คราวนี้ผมมีสูตรในการเล่นให้กับมันนะครับมีสูตรในการเล่นนะครับสูตรในการเล่นก็คือนะครับ ผมเนี่ยจะเน้นเป็นพวกหน้ากากหรือวิกที่มันบวกเจาะเกาะนะครับไอเจาะเกาะสำหรับเกม pb เนี่ยมันคือพวกเจาะหน้ากากนะครับไม่ได้เจาะแบบว่าเกาะของเรานะเนี่ยอย่าง ผมจะเล่นตัวไอดอลใช่ไหม ผมจะเล่นตัวไอดอลเนี่ยปุ๊บ นี่ผมจะใส่วิกที่มันมีบวก ค่า stat ที่เขียนว่าทะลุเกาะนั่นแหละครับผมจะเล่นแบบนี้เออ อย่างน้อยเนี่ยมันก็ช่วยให้เราเนี่ยเจาะหัวได้ง่ายขึ้นนะครับอ่าอย่างน้อยมันก็ช่วยให้เราเจาะหัวได้ง่ายขึ้น หรือสำหรับคนที่นะครับหรือกันเลยทีเดียวนะครับก็สำหรับคนที่จะเล่นเป็นตัวร้อยสองธรรมดาแต่ว่าจะเน้นแบบคือแบบใส่หน้ากากเนาะอ่าก็หาเลยนะครับอันไหนที่มัน ที่มันเขียนว่าเจาะเกาะอย่างอันเนี้ยภาษาอังกฤษมันน่าจะแปลว่าเจาะเกาะใช่ไหม ใช่ปะวะ <laughs> ใช่แหละ เออใช่แหละใช่แหละนะครับมันต้องใช่แหละมันต้องใช่แล้วแหมพูดขนาดนี้แล้ว <laughs> อะไรวะ เนี่ยครับเห็นป่ะอย่างที่เขียนว่าทะลุเกาะเนี่ยอันนี้คือผมแนะนำเลยนะครับอ่าเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นทะลุเกาะแล้วเพิ่มความแม่นยำเนี่ย คือ มันมีของดีอยู่ในคลังนะพวกหน้ากากอะไรที่มันอยู่ในคลังมาอย่างยาวนานแน่นอนว่าส่วนมากมันจะเป็นแบบบวกสามบวกสี่ยกเว้นพวกหน้ากากที่มันเป็นซีรีส์ประจำสัปดาห์อันนั้นมันจะบวกบวกสี่อยู่แล้วเออแต่ว่าไอ้พวกที่มันนอนคลังยาวๆมันจะเป็นบวกสองบวกสามซะส่วนมากนะครับซะส่วนมาก ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นหน้ากากที่เรียกได้ว่ามันดีนะเออสมัยก่อนนี่เรียกว่าได้ดีแบบดีเลยแต่ว่าสมัยนี้ก็นั่นแหละครับตามยุคสมัยเนาะอ่าและวิธีการเล่นนะครับ ก็คือฉายาเนี่ยอันนี้มันแล้วแต่คนเล่นว่าจะเล่นแบบไหนแต่ถ้าเป็นตัวผมเล่นเนี่ยผมจะเล่นเป็นฉายาควบคุมแรงถีบครับ อ่าควบคุมแรงถีบเนี่ยแหละแค่นี้ก็ง่ายๆแล้วนะครับเวลาเล่นก็คลิกย้ำๆนะครับเออผมลืมบอกไปนะครับกับเรื่องหัวสุนเนี่ยมันจะมีหัวสุนแบบว่าแม่นสิบแรงสิบเนาะแล้วก็ที่ขายอยู่ในคลังแสงถ้าคนดูไม่สามารถหาหัวสุนแม่นสิบแรงสิบแบบนี้ได้นะครับผมขอแนะนำเลยนะครับว่า ลองเป็นหัวสุนอ่า Full Metal Jacket ละกันเอาเป็น Full Metal Jacket แหละน่าจะโอเคที่สุดแล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่ Hollow Point นะครับ Hollow Point เนี่ยมันได้ความแม่นยำเว้ยแต่ว่า damage ของมันเนี่ยคือมันลดลงอ่ะคือปืนมันเบาอยู่แล้วถ้าเกิดว่าคุณดูจะเข้าเอาเข้าไปเล่นธรรมดาเนาะคือปืนมันเบาอยู่แล้วครับมันมันก็เบาลงไปอีกอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าจะใส่ฉายาสไนช่วยแต่สำหรับผมนะก็ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ผมแนะนำให้เป็น Full Metal Jacket ละกันคือมันได้เพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่าความแม่นยำลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ อันคือคราวนี้ก็ ลองแบบว่าจะใส่เป็นฉายาแบบ อ่ะอันนี้ก็ควบคุมแรงถีบใช่ปะจะลองใส่เป็นแบบนี้ก็ได้นะ น่าจะได้แหละนะครับเพราะว่ามันเพิ่มอัตราความแม่นยำนะครับแต่ว่าความเร็วเคลื่อนที่ลดลง นะครับลบสามซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่ติดเรื่องความเร็วเคลื่อนที่ก็แนะนำลองดูนะครับผมว่าแบบนี้มันก็น่าจะโอเคแหละ มันก็เขาเรียกมันให้มันทดแทนกันไปอันนี้ครับผมมาลองในห้อง Headhunter อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าผมจะยิงได้หรือเปล่าแต่ปืนมันดีนะอย่างที่คุณดูเห็นนะที่เหลือมันขึ้นอยู่กับคนเล่นแล้วนะครับผมบอกแล้วว่ามันเป็นปืนมันเป็นปืนเก่าแล้วนะเอาจริงๆถ้านับจริงๆก็ถือว่าเป็นปืนเก่าแล้วนะครับปืนนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดมาสมัยกาลิน่าเอ้ยหน้าเด้งมาไงเฮ้ยเฮ้ยหน้าเด้งได้ไงเอ้ย <laughs> มันมันเขาเรียกมันไม่ได้แปลว่าจะยิงเจาะหน้ากากร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะคือมันมีมันก็แค่เพิ่มโอกาสที่หน้ากากมันแบบว่ามันยิงทะลุหน้ากากอะไรเงี้ยโอ้โหเด้งยับเลยยับเลยเฮีย โอ้โห โอ้ตายแล้วโดนปืนรุ่นพี่ยิงนะครับแหมปืนรุ่นพี่นี่คือ เอ็ม พี เจ็ด นะโอ้โดนรุ่นพี่ยิงนะปืนรุ่นพี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูจะ กระสุน เล่นตัวธรรมดาไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยเล่นตัวย้อมสีนะครับตัวย้อมสีนี่ คือ damage เยอะกว่าปืนนี้เอ้ยตัวดั้งเดิมหนึ่งหน่วยเนาะแล้วก็เอ่อเรื่องความแม่นยำนะครับความแม่นยำเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับความแม่นยำเนี่ยถือว่าดีเลยมันมันเลิศนะแก อืม มันเลิศนะแกฟาแล้วเดี๋ยวตาลีเนี่ยขอลงก่อนนะคะอ้ายเฮ้ยหน้ากากเด้ง อืมหน้ากากมันเด้งนะครับหน้ากากมันเด้งนะเมื่อกี้เมื่อกี้นี่คือหลุดหลุดนิดนึงนะหลุดนิดนึง ไปไปไป ปืนดีไอไอปืนตัวเนี้ยผมผมแนะนำนะเออเอาจริงๆมันเป็นปืนเก่าที่ผมแนะนำว่ะ อันนี้ห้อง Headhunter ก็แน่นอนว่าเราจะมาเน้นยิงหัวแต่ยิงตัวมันก็ คือ damage มันไม่ได้เยอะผมพูดเลยว่าปืนเนี้ยมันมันไม่เหมาะมายิงตัวหรอก มันเน้นยิงหัวเป็นหลักเลย สี่นัดสุดท้ายอืมกูสาแบบ เล็งนึกว่าจะโดดมาแบบ อืมช่างมันเถอะอืม headshot อยู่แล้วอ่ะจุละ อืม headshot อยู่แล้วอ่ะเฮ้ยเอาเปล่าเฮ้ยโอ้ยไข่มันเสริมวะข้างบนเหรอ ฟรีนะเราอ่ะเดี๋ยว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 จัดการตัวฟรีนะครับโอ้โหสายมุด สายมุดไม่คุยเสียเวลาปะเนี่ยอืมอืมอืมเดี๋ยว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  โอ้โอ้โอ้นี่นี่มา กระสุนมันน้อยจริงว่ะ สามสิบนัดไม่พอยิงว่ะอืมไม่พอยิงสำหรับคนอย่างผมนะฮะ นี่มาดิเมื่อกี้ยิงหัวเหรอ ยิงหัวหลอยนะหลอยเก่งนะเราอ่ะโอ้โหหลอยเก่งนะเราอ่ะ อื ปืนดีโอเคนะถือว่าเราเห็นกันแล้วนะแต่ว่าที่แบบไม่สามารถโชว์พาวให้ดู แบบยิงได้เยอะๆนี่คือไม่ใช่อะไรนะ <laughs> คนเล่นแม่งกากนะครับแต่ว่า ปืนมันดีปืนมันดีอ่ะผมจะเล่นตัวนี้บ้าง ตัวย้อมสีกระสุนเยอะนะครับสเปคเนี่ยมันก็ถ้าดูเผินๆเนี่ยมันก็ยิงดี นะครับดูเผินๆมันก็ดีอยู่แล้วนะครับดูแบบผิวเผิน มาครับเรามาลุยกันต่อครับอ่ารอบนี้ผมก็อยู่ทีมเดิมนะครับเนื่องจากแค้นฝั่งตรงข้ามนะครับอยากยิงนะอยากยิง เออฝั่งตรงข้ามยิงหัวเราไปหลายรอบเลยนะครับ อันนี้ต้องยิงมาเคลียร์กำแพงอันนึงจะขอเคลียร์กำแพงก่อน อ่ะตัวย้อมสีก็กระสุนเยอะแล้วนะครับรอบนี้ยิงไม่ได้ไม่มีข้ออ้างแล้วนะเว้ย นะครับบอกกับตัวผมเองละรอบนี้ยิงไม่ได้ไม่มีข้ออ้างแล้วนะ ที่อยู่คนเล่นจริงเลยเอ้าโหเนี่ยไม่มีข้ออ้างแล้วจบแล้วอันนี้โดนยิงเองโง่เองแล้ว <laughs> ไม่มีข้ออ้างแล้วเว้ย อืม นี่มาเดี๋ยว เจนเนจอด you know what นี่เอาวะ เอาว่า บอกเลยว่า คือใครที่เล่นตามผมในคลิปเนี้ย คุณไปเล่นน่ะ คุณไปเล่นน่ะคือ ผมผมบอกเลยว่าถ้าคุณเล่นโหดๆนะโกงๆเก่งๆนะและปืนนิ่งๆอย่างนี้นะผมมั่นใจว่ามีคนร้องคุณมาโคแน่นอนเอาจริงพูดเลย มันต้องมีคนร้องแน่นอนเว้นแต่คนนั้นเขาจะรู้จักปืนนี้อยู่แล้วไงเออถ้าคนรู้จักก็ก็เท่านั้นแหละจบ <laughs> เออปืนนิ่งนะปืนนิ่งกระสุนเยอะเออกระสุนเยอะแล้วยิงง่ายขึ้นเลยนะครับแล้วก็บวกกับความแม่นยำเนาะเฮ้ยหน้ากากเด้งวะน่ะ โอ้โห หัวห้องโหดจังวะ หืมหัวห้อง เอาดีโหดขนาดนี้เลยเหรอ โอ้หน้ากากเด้ง นี่ หน้ากากเด้ง ใจเย็นเออ ต้องใจเย็นนะครับ จริงๆเนี่ยหน้ากากเด้งผมก็ไม่แนะนำให้ยิงต่อละ มันเริ่มเสียเปรียบแล้ว <laughs> เราจะหัวแตกแทน อันนี้ห้องเอนเตอร์ก็ เน้นยิงหัวไปก่อนเดี๋ยวไปเล่นห้องธรรมดาครับ โอ้โหหัวห้องแม่นจริงว่ะหัวห้องแม่นจริงว่ะ แล้วเล่นปืนไอ้นี่ด้วยนะอะไรนะ เอ็ม เอส บี เอส ป่ะ โอ้ยโหดว่ะโหดว่ะ นี่ไงขอคืนขอคืน โดดทำไมครับเจ็ดเดชอตอยู่นู้น แต่ไปไปมาก็เริ่ม ไอ้นี่แล้วนะรู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามเริ่มจะลำบากนะแต่หัวห้องนี่ยิงไม่หยุด หัวห้องนี่ยิงไม่หยุดเลย เอ้ย เจนได้ยอดอยู่นะว่ามาเด้วองเราสู้ได้แล้วนะมามาเด้มาเด้โอ้ปืนอย่างนิ่งนะครับ ถามว่าไปยิงสู้กับแน่นอน นะครับมัน สู้กับสุดยอดปืนยอดฮิตในยุคนี้ได้ไหมผมว่ามันก็ลำบากแต่ว่าถ้ามีระยะในการสู้อย่างประมาณเนี้ยผมว่าไหวว่ะเออผมว่าไหวอยู่นะไหวอยู่ไหวอยู่ ทีเอ่อทีเจ็ดมันไม่มี scope ใช่ไหมแต่อันนี้มันมี scope มันมันเล็งแล้วมันแบบ ระยะไกลมันเล่นได้ ได้อยู่ได้อยู่ เออ ได้อยู่ ได้อยู่เท่ากับเท่ากับได้แหละนะครับ <laughs> ปืนดีปืนดี นี่นึกไม่ออกถ้าสมมุติว่ามันมีซีรีส์เลคาโมเนาะปรับแบบปรับสเปคให้โหดขึ้นเนี้ยโอ้ย ผมว่าปืนนี้อาจจะเป็นปืน ติด meta เลยก็ได้นะอืมแบบคนเล่นเยอะปืนโหดปืนดี นะ พอได้มุมในการเล่นพอยืนระยะได้ พอยืนได้ปุ๊บ มันโปรล็อกชัดๆเอาว่ะโปรล็อกก็บ้าว่ะ โอ้ยตายดูดิ ก็อยู่ที่คนเล่นละนะครับที่เหลือก็อยู่ที่คนเล่นละ ปืนแน่แต่ก่อนผมเคยเล่นนะ เพื่อนมันแนะนำมาอีกทีนั่นแหละ แล้ว ปืนมันนิ่ง มันนิ่งมากเลย แต่ข้อเสียคือมัน ถ้าไม่ใส่พวกเจาะเกาะช่วยนะ เจาะหน้ากากช่วยนะคือหน้ามันเด้งบ่อยมากคนดู แนะนำลองใส่ดูนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร แล้วแต่นะครับแล้วแต่การเล่นเรา แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือยิงหน้าเด้งบ่อยมาก มากมากครับขนาดในห้องบอทผมยิงให้ดูยังยังเด้งขนาดนั้นถ้ายิงกับคนจะขนาดไหนคนดูก็ลองคิดเอาแล้วกันนะครับขนาด headgear ธรรมดาที่มันติดมากับ ตัวละครอยู่แล้วอะไรเงี้ยโอ้โหยังเด้งดุงดุงเลยเนี่ยแหม ดุงดุงนี่คืออะไรวะ หน้ากากเด้งอืมเนี่ย พูดอยู่ก็เด้งปั๊บโชว์ให้คนดูดูหน่อยว่าเออมันเด้งอย่างนี้ไง เห็นกันแล้วนะ เห็นกันแล้วนะปืนดีนะเราไม่เล่นไป นะครับ
Blue team win.
โอเคนะทุกคนก็ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนดูนะครับ เล่นตัวธรรมดาก็ยิงแบบนี้แหละมันก็เหมือนกันแหละนะครับเล่นธรรมดาก็แบบนี้แหละมันก็ยิงเหมือนกันผมลองเล่นจริงๆผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยต่างเหมือนว่าของเดิมมันก็ทำมาดีอยู่แล้วอ่ะจริงๆ มามาลองกัน ปาระเบิดเกียร์จะน่าเก็บไปแล้ว
Headshot. Bomb has been planted.
โอ้ โห ปาด้วยเพื่อนเรียบร้อยโอ้ย เอาเรื่องจะจัดนะครับตัวจริงบอกครับเอาแล้วเว้ยเขาหมายถึงใครครับพี่ตัวจริงนะฮะ
Mission fail.
เพิ่งยิงหัวเราแตกไปเมื่อกี้ ไม่ทีเจ็ดคมๆนี่น่ากลัวจริงๆนะครับ เฮ้ยหน้ากากได้เหรอ ถามจริง
Headshot.
สวยพี่ ยังไม่โดนเลยวะเมื่อกี้ สวย ให้มันจบจบไป สวย ให้มันจบจบไปแค่นั้นแหละ
Mission success.
เอ๊ะเดี๋ยวนะระเบิดออกมาลูกเดียว
All right, let's move out.
เม็ดเดียวเอาอยู่เปล่า <laughs> บาเลตโคตรเอาอะ
Headshot. Chain headshot. Chain headshot.
เข้าบีเหรอวะ
Chain headshot.
เอ้ยขอบคุณที่แวะมาพี่ เข้าสามแยกผมไม่รอดแล้วจริงเอ้ยเข้าเอบนนะไม่เอ้ยเข้าบีอะไม่รอดแล้ว ขอบคุณที่แวะมาพี่ คมไปพี่หมายถึงเราแล้วล่ะมั้งเนี่ย ผมกลัวจะเป็นสตรีมเมอร์คนอื่นอ่ะดิ <laughs> สตรีมเมอร์เดี๋ยวนี้เยอะมากเลยอ่ะใน TikTok อ่ะ
Headshot.
โอ้ไม่มีป่ะ อ๋อ นี่มันสุดยอดของการคอมโบ ผมว่าไอ้นี่มันช่วยได้ โอ้ไม่ไหวแน่ ไม่ไหวแน่เลย หมาเปล่า พี่จะเพิ่งมานะ โดดสามแยกว่ะ
Headshot.
หน้าเด้งไหมไหม หน้าเด้งไหมวะคุณดู เมื่อกี้พูดอะไรเมื่อกี้พูดอะไร อะไรด้านเด้งไหมด้านเด้งไหมไหมเนี่ย พูดผิดบ่อยช่วงเนี้ย
Chain headshot.
เออ อยากลั่นเลยว่ะ
Okay, let's go.
โอเคเพื่อนเราเล่นซีไฟข้างบนนะครับ ไม่ทันแล้วล่ะตอนนี้ผมบอกเลยไม่ทันแล้ว no bomb เอ้าเฮ้ย no bomb อะไรอะ no bomb เกียนเหรอ ไอ้สีไฟไม่เกียนหรอกมั้งสีไฟน่าจะ ของธรรมดาแหละปาระเบิดมาธรรมดาก็แก้ได้แล้ว เฮ้ยโอ้ยเพื่อนโทษ ไปเบียดเพื่อน อ๋อขอโทษ ขอโทษครับเบ้ มาแล้วมาแล้ว
Headshot.
ปืนเนี่ยผมไม่รู้นะว่าถ้าเป็นฝั่งบุกมันจะเล่นได้ดีไหมแต่ว่า
Chain headshot.
เฮ้ยสามแยกเหรอ สามแยกครับเมื่อกี้ ข้างในแตกแล้วใช่ปะ เกินคาดหน้ากากเด้งอ๋อจบเลย หน้ากากเด้ง มาแฝงเหมือนเดิม
And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause
แต่ปืนนี้ผมผมว่ามันต้องเล่นแบบว่า แวบยิงแวบยิงหน่อยวะแบบอย่างเงี้ยสมมติเงี้ยปุ๊บ ยิง ยิงตุยไม่ตุยไม่รู้แหละแต่ว่าถ้ามันไปโดนหน้าเด้งอย่างเมื่อกี้ ไม่ควรวัดต่อละ ควรแบบว่ารีบหลบเข้ากำแพงละ มันเป็นอีก step หนึ่งที่ดีนะ step นี้ แต่เสียดายมากเลยเมื่อกี้หน้าเด้งไม่งั้นหล่อแล้ว ไม่งั้นผมหล่อกว่านี้อีกโอ้โห แบบหล่อเลยหล่อเลยอ่ะหล่อเลยอ่ะ เฮ้ ใครบอมครับบอกทีเฮ้ย
Mission success. All right, let's move out.
ไม่ใช่เราหรอกมั้งใช่ป่าวะ แป๊บนึงนะ โอ้ ถามปะเนี่ยถามปะเนี่ยถามปะเนี่ย เอาแน่เอาแน่มาแล้ว สวย
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. I'll be making moves till I'm dead. I've been doing shit my way. Uh, Nice range, switch the back to the
Headshot.
Nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain
Chain headshot.
Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Chain headshot.
เอ อนั่นแหละ ปืนไม่อย่างนิ่งเลย
Blue team win.
โอเคครับผมก็ มีแค่นี้แหละนะครับ เอ็ม พี เก้า ผมยังเล่นได้ คนดูก็เล่นได้เหมือนกัน คนดูจำประโยคนี้ไปเลย ถ้าผมพูดอย่างนี้แปลว่า คนดูเนี่ยเล่นได้แน่นอนนะครับ จริงๆนะก็ขอให้ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณนะครับ และใครที่กลับมาเล่นเกม pb ก็หวังว่าจะนะสนุกกับเกม แล้วก็ขอให้แบบว่ามีแต่เรื่องดีๆนะครับ ที่เวลาที่คุณเล่นเกม pb นะฮะเออนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เจอกันจ้าคมยิ่งกว่ามีดก็มา
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.